ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ ซุปตาร์กกอกผลงานเพลงเต่างอยทะลุ ห้า ล้านวิวภายใน สอง วัน ทะลุ ห้า ล้านวิวภายใน สอง วัน ต้องบอกเลยว่ามาแรงฉุดไม่อยู่จริงๆสำหรับเพลงเต่างอยจินตลาได้ชวนลุงพลมาร่วม featuring ในเพลงนี้ โดยล่าสุดยอดวิวหลังจากที่ลง YouTube เพียงแค่ สอง วัน ส่งผลถึง ห้า ล้านวิวเข้าไปแล้ว เรียกได้ว่ามาแรงติดอันดับ สอง ของ YouTube เลยก็ว่าได้ แม้ว่าหลังจากที่มีข่าวว่าจินตลาได้เชิญลุงพลมาร่วม featuring ก็มีหลายคนเข้ามาเป็นนักวิจารณ์เป็นจำนวนมากว่าไม่เหมาะสม แต่ว่าล่าสุดก็ได้ทำสำเร็จแล้ว แถมยังได้คำชื่นชมจากแฟนเพลงที่เข้ามาชมกันจำนวนมาก โดยชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ในเพลงเต่างอยประมาณว่า นี่คือชีวิตจริงๆที่คนคนหนึ่งได้รับโอกาสพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือ หลังจากฝนตกพรำๆและแล้วชีวิตก็เหมือนฟ้าหลังฝน ยินดีและดีใจด้วยมากๆ และขอบคุณทุกๆคนและโอกาสทุกๆสิ่ง ที่ทำให้คนไทยเราเห็นว่าคนไทยด้วยกันและมากด้วยที่มองเห็นความดีคุณค่าของมนุษย์ด้วยกัน มอบโอกาสและสิ่งดีๆให้กัน ขอให้ทุกท่านมีจิตใจดีงามเจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ขอบคุณคุณจินมากๆด้วยค่ะ ฟังหลายรอบแล้วฟังแล้วมีความสุข บางคนก็บอกว่ายังไม่ได้ขึ้นเวทีเลยร่วมกัน จะได้ สิบ ล้านวิวและเหมือนคำว่าวเอาให้ชาวโลกรู้ว่ารักและชอบลุงขนาดไหน ดูเพลงนี้ได้เลยว่ามันหลายปานใดคนรักลุงหลายคัก ยอดวิวล่าสุดอัปเดต ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบสองนาที วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม